อยู่ด้วยกันต่อกับรายการ Teens Update ค่ะคุณผู้ฟัง พอจะพูดถึง Pride Month เนี่ยฟ้าใสมักจะนึกถึงเพลงนี้ของคุณซิมวีนะคะ ก็คือ Queen ค่ะ ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่เป็น Queen ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะมีเพศสภาพแบบไหนเนี่ย คุณสามารถจะเลือกได้ ทุกอย่างมันอยู่ใน inner ข้างในอะคุณผู้ฟัง ไม่สามารถจะมาจัดกันได้แล้วว่าคนนี้คือผู้หญิง คนนี้คือผู้ชาย หรือคนนี้คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ฟัง ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยเขาเปิดกว้างในเรื่องของความหลากหลายทางเพศมากขึ้นค่ะคุณผู้ฟัง และประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีการขับเคลื่อนเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ารัฐบาลนั้นให้ความสำคัญกับการผลักดันสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเปิดรับความหลากหลายเท่าเทียม โดยไม่คำนึงถึงเรื่องของอายุ เพศ ศาสนา สัญชาติ หรือแม้แต่สถานะทางสังคมค่ะผู้ฟัง และในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะเป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจหรือว่า Pride Month เนี่ยรัฐบาลไทยได้ผนึกกำลังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน ภาคประชาชน เขาวางแผนจะจัดงานเฉลิมฉลอง Pride Month ตลอดเดือนมิถุนายนนี้นะคะ พร้อมเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มจากทั่วโลก ในฐานะศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวหรือว่า Tourism Hub ค่ะ และก็คาดการณ์กันว่าจะมีผู้มาเข้าร่วมงานเนี่ยกว่า แปดแสนหกหมื่น คน แล้วก็จะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบกว่า สี่พัน ล้านบาท และนี่ถือเป็นโอกาสค่ะ ในการส่งเสริมภาพลักษณ์ไทยในฐานะจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยว Pride Friendly และการเป็นเจ้าภาพ World Pride ในปี สองพันสามสิบ ด้วยล่ะค่ะคุณผู้ฟัง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ได้ใช้โอกาสที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยกำหนดนโยบายสนับสนุนความเสมอภาคเท่าเทียมในการส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวไทยเพื่อขับเคลื่อนประเทศสู่การเป็น Top แอล จี บี ที คิว พลัส Friendly Destination ควบคู่ไปกับการสร้างพันธมิตรการท่องเที่ยวขยายเครือข่ายทางธุรกิจแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ็น เอ พลัส ต่างชาติ ต้องบอกว่ากลุ่มนี้เยอะมากจริงๆค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มคุณภาพ มีศักยภาพในการใช้จ่ายสูง แล้วก็ชื่นชอบการเดินทาง ที่สำคัญคือมีระยะเวลาพำนักพักยาวกว่านักท่องเที่ยวกลุ่มทั่วไปค่ะอยากจะดึงดูดใจให้กลุ่มนี้เนี่ยเลือกประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยว ซึ่งแน่นอนว่ามันจะช่วยเพิ่มโอกาสในเรื่องของการตลาด และก็เพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้าและบริการของไทยไปในเวลาเดียวกันด้วยโดยข้อมูลจาก แอล จี บี ที Capital ค่ะ ได้ระบุไว้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปีที่แล้วเนี่ย ประเทศไทยของเราติดอันดับ สี่ ของโลกที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวของกลุ่มนักท่องเที่ยว แอล จี บี ที คิว พลัส สูงที่สุด โดยททท.เขาคาดการไว้ว่าการจัดงาน Pride Month ตลอดเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยของประเทศไทยเราเนี่ยก็จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเข้าร่วมงานได้กว่า แปดแสนหกหมื่น คน และสร้างเงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า สี่ พันห้าร้อย ล้านบาทค่ะคุณผู้ฟังและพอมาถึงตรงนี้หลายคนน่าจะแบบเอ๊ะแล้วเขาจัดงานที่ไหนยังไงเมื่อไหร่กันบ้างอ่ะอยากรู้กำหนดการกันแล้วใช่ไหมคะฟ้าใสหยิบมาให้คร่าวๆค่ะคุณผู้ฟังสำหรับการจัดกิจกรรม Pride Month ทางททท.ได้ร่วมกับภาคเอกชนจัดกิจกรรมขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศเลยที่แรกที่จัดขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมแล้วก็จะจัดอย่างต่อเนื่องไปจนถึง สามสิบ มิถุนายนเลยก็คืองาน Colorful Pride Festival ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ฟังซึ่งก็ต้องบอกว่าในงานนี้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยไฮไลท์เนี่ยก็คือเรื่องของการเดินขบวนของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส รวมไปถึงการแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็นิทรรศการศิลปะค่ะ ส่วนในกรุงเทพก็มีจัดงานเหมือนกันค่ะคุณผู้ฟังนั่นก็คืองาน Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ ค่ะซึ่งเขาจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สี่ มิถุนายนค่ะในงานนี้เนี่ยจะมีการเดินขบวน Bangkok Pride มีมหกรรมการแสดงศิลปินแดรกนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็มีการประชุมการสัมมนาที่เกี่ยวข้องกับประเด็นของความหลากหลายทางเพศด้วยและฟ้าใสเชื่อว่างานนี้เนี่ยน่าจะเป็นงานที่หลายคนรอคอยกันเพราะว่าเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆหรือว่าผู้ที่ออกมาขับเคลื่อนเรื่องของความหลากหลายทางเพศเนี่ยน่าจะมารวมตัวกันอยู่ในงานนี้แล้วก็สร้างสีสันให้กับงานนี้ได้ไม่น้อยเลยค่ะคุณผู้ฟังต่อเนื่องกันอีกงานนึงค่ะคุณผู้ฟังอยู่ในภาคใต้นี่แหละกับงาน Pride Nation สมุย International Pride Festival จัดขึ้นที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้เขาจะรวมศิลปิน แอล จี บี ที คิว พลัส ระดับประเทศและระดับนานาชาติมาเข้าร่วมงานนี้ด้วยแน่นอนว่าสีสันความสนุกสนานความอลังการเนี่ยรวมกันอยู่ในงานนี้แล้วค่ะคุณผู้ฟัง อย่างที่บอกเลยค่ะว่ารัฐบาลเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับการผลักดันสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเปิดรับความหลากหลายเท่าเทียมท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินก็จะเข้าร่วมงานด้วยนะคะกับขบวนพาเหรดในงาน Bangkok Pride สองพันยี่สิบสี่ ค่ะที่จะจัดขึ้นที่กรุงเทพนี่แหละคุณผู้ฟัง สามสิบ พฤษภาคมถึง สี่ มิถุนายนเนี่ยท่านจะไปร่วมขบวนด้วยซึ่งท่านนายกท่านเชื่อมั่นว่านี่จะเป็นอีกโอกาสค่ะที่นอกจากจะสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วทั่วโลกเนี่ยจะได้เห็นว่าประเทศไทยเรามีความเท่าเทียมพร้อมจะตอบรับทุกความหลากหลายด้วยความเสมอภาคและเป็นการผลักดันไทยในการเป็นเจ้าภาพ World Pride ในปี สองพันสามสิบ อีกด้วยล่ะค่ะคุณผู้ฟังขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจไทยคู่ฟ้า